นี่รังสิมัน นะเขาเมน นี่ให้ นะผม มาเล่นขี้เหล้า นี่ออกมา แล้วก็เมา กราบแม่ ไม่ใช่หงทองหากของแท้ นี่ไม่ใช่ หงทองของแท้ ส่งเสียงเป็นกระแส ร้องเสย เอาเจริญเจริญนะกันนะเถิดพวกเรา อาขอให้พวกขี้เหล้าจงเจริญ <laughs> เฮ้ยกูมีพวกแล้วเว้ย <laughs> เบาเบาหมดง่ายทิศ เดี๋ยวกูหาได้แล้วกูจะไปแบ่ง <laughs> นี่เจริญเจริญอากันเถิดพวกเราอาขอให้พวกขี้เหล้าจงเจริญอานั่งกินลิ้นกันอย่าให้มันมากเกินนะกินพอนะพอเพลินนะเปิดเผย นะผมก็ดื่มเหล้าเปล่าละโถว่าเมาเป ก็แบบ ลิเกเมากัน นี่ผมกินเหล้าเปล่าเอาเมาเป ก็เมาแบบลิเกเล่นกัน ถ้ากิน